หน่วยโรงเรียนของฉัน สาระการเรียนรู้ที่เด็กควรทราบนะคะ หนึ่ง ชื่อโรงเรียน ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน สอง อาคารสถานที่ในโรงเรียน สาม บุคคลในโรงเรียน สี่ การปฏิบัติตนภายในโรงเรียน และ ห้า การดูแลรักษาสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนนั่นเองค่ะ และสาระการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาคารสถานที่ในโรงเรียนนั่นเองค่ะ และที่เด็กๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คืออาคารเรียนหนึ่ง จัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีอายุ สามถึงสี่ ปีค่ะ และนี่นะคะก็คืออาคารเรียนสองนะคะ จัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สาม ปีค่ะ และโดมเครื่องเล่นนะคะ ซึ่งภายในโดมนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นไว้ให้เด็กๆได้เล่นกันนั่นเองค่ะ และภาพที่เด็กๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเรียนนะคะ ทั้งภายในอาคารหนึ่งและอาคารสองค่ะ ซึ่งภายในห้องเรียนนะคะ คุณครูก็จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในทุกๆด้านนะคะ ทั้งการระบายสีภาพ การทำกิจกรรมกลุ่ม การทดลอง การเคลื่อนไหวและจังหวะ การทำกิจกรรมเสรี การเล่นเกมการศึกษา รวมถึงด้านอื่นๆค่ะ และบริเวณด้านหน้าอาคารเรียนทั้งสองอาคารนะคะ คุณครูก็จะจัดสถานที่เอาไว้จัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โครงการต่างๆ หรือการเล่นเกมการศึกษานั่นเองค่ะ และห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องรับประทานอาหาร ซึ่งคุณครูนะคะก็จะจัดเตรียมอาหารไว้ให้เด็กๆได้รับประทานนั่นเองค่ะ และห้องสุดท้ายของเรานะคะก็คือห้องสุขานั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาที่เด็กมาใช้ห้องสุขานะคะ ก่อนออกจากห้องสุขาอย่าลืมกดชักโครกและล้างมือให้สะอาดนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้คุณครูพาเด็กๆ ดูอาคารสถานที่ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราแล้ว เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะว่าภายในศูนย์ของเรามีห้องอะไรบ้าง มีอาคารสถานที่อะไรบ้าง แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็มีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ และใบงานในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้สมุดสีชมพูนะคะ บุคคลสถานที่ โดยนะคะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพกับกิจกรรมให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ